เอาหัวเต้าออกจะให้น้องเพชรบ้างหัน
เอายายจับเออ
มันเขาแงมเขาเลย
แม่เพื่อนของแงมติ
เออเขาบอกเพิ่นนี่
เขาแล้ว
นั่นละเอาออกเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บเจ็บอยู่นั่น
เรื่องขนม อร่อยไหม อร่อยไหมเรายายหอยกินอีกเอาไหม
ยังแล้วบอกยังฟ้อนเนี่ยหลังไหนมันจะไม่แจกผ่านฟ้อน
บ่เสียเวลากูไปกูว่าจะโอนเงินมาขาน กูได้ไปพ่อพอดี
หัวจะได้เช้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เมียนางออกมาเอาซอยนี่ มึงไอ้มัดก็เอา
โอ้ส่วนมันแยกเลย โอ้ยเจอเกิน
ใส่ลาเพชรอะลูก ได้ไอ้ไอ้ไอ้ไปใส่มามา จากขี่รถจากขี่รถไปเอิ้นไอ้มา ไปขึ้นรถเลยลูกไป ยายขึ้นด้วย ให้ยายขึ้นด้วยไปพี่ตกขึ้น เดี๋ยวยายเอาเหล็กตัวนี้เข้าให้มา ขึ้นไป นี่เห็นไหมนี่ นั่นเห็นไหม ไป ขึ้น ขับไหมเจ้าไหม ขับเป็นบ่เลย เป็นบ่ แม่โสขับบ่เป็น เอา มาขึ้นรถ เจ้าขึ้นรถ เป็นไลฟ์สด ไม่ต้องถ่าย เนาะ เย็นไหมลูก เย็น เรากินตะคูกับอันนั้นเอง ตะคูอันหมกเอาหมกตะคู <laughs> กินดีค่ะ เออได้ผู้ละอันเลยอ่ะ ดูข้างนอกดูสิ ข้างนอกดูสิ เดี๋ยวเลย
เอาไป
โอ้ไปไม่ได้ทางโน้นล่ะอันตราย มันเป็นถนน เป็นถนนใหญ่ลูกรถมันเยอะ เราต้องอยู่บริเวณบ้านของเรานี่เนาะ โอเคไหมคะ เออโอเค โอเคค่ะ หอดทางพี่เลยเด้บาท ดีไว้โซดีไว้โซ ดี ถึงนี่แล้ว ถึงนี่เลย สบายบือเลย เห็นไหมเราก็ต้องไม่ เราไม่ต้องอะไรมากมายเห็นไหม
ด้วยด้วย
<laughs> ชูแวบชูแวบ รอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ
ยังเหรอ
รอบหนึ่ง โอ้ยมาเย็นดีแท้ สบายไหมลูก เย็นสบาย บรรยากาศก็น่านอน โอ้ยอากาศจะดีดีซะล่ะ นี่ก็ต้นไม้เนี่ยคอยปลูกกันต้นนั้น อ่าบักกะทกโลกสองสี่ต้น ติดแล้วบัดนี้เฮ็ดเป็นประตูโค้งเลยเข้ามาโค้งมีสะพานโค้ง ไอ้ตะเล่เฮ็ดนั่นให้สะพานโค้งมา พอยังลูก
ไม่พอ
พอยัง
ไม่พอ
อีกรอบเดียวเนาะ <laughs> จ้า
อันเดียวจ้ะ
อุ้ยมาดีแท้ฝนบ่ตกมาเนี่ยแท้นี่แม่งามหลายพี่น้อง บักฮุ่งก็อยู่คือเก่าบัดนี้แจงก็จะไปหา แนวมาปลูกต่อไป ถึงแล้วจ้า ถึงยัง
ไอ้จู
เอายังอีกเหรอ
อีอี
อีกรอบเดียวเนาะค่ะ กำลังเย็น รอบเดียวสามเที่ยวเลย ห้าสิบบาทชิ้นเหมือนเลยบอก ข้าเจ้าสิบินน้ำ ที่รถเล่นนะคะ เดี๋ยวยายแตนปิดไลฟ์ก่อนนะคะพี่น้อง ถ้าเล็กเด็กน้อย